ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สาม กับ เก้า ฟัน สาม เจาะ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก เก้าสอง เก้าสาม และ เก้าเจ็ด ตัวเน้น สามเจ็ด ชุด สาม ตัวตัดเล่น ศูนย์สามเจ็ด และ สี่เก้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ